อะไรกันวะ เฮ้ย ครับพี่ศิลป์
เห็นที่นี่เป็นห้องน้ำเหรอเนี่ย ฮะ
คือผมล้างส้วมเสร็จแล้วพี่ ผมก็เลย
นี่ ไปหาซื้อครีมมาทานะไม่เนียน
ผมจะมาเช็ดห้องนี้ต่อให้พี่
ออกก่อนนะโกหกด้วยมองไปตามออกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
บางครั้งเส้นชัยหรือจุดหมาย อาจไม่ได้สำคัญไปกว่าการได้ทำ ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วีฟิตมีส่วนประกอบของน้ำนมข้าวที่สกัดจากข้าวกล้องออร์แกนิกสูตรน้ำตาลน้อยกว่าวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท แค่ชนะใจตนเอง ก็ชนะทุกบทบาท วีฟิตมุ่งมั่นทุกจุดหมาย
อัมพลฟู้ด
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวัน
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆซุปไก่สกัดก็ดีนมก็ดี
ไม่ต้องเลือกได้ทั้งคู่ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมรสช็อกโกแลตมอลต์พร้อมแคลเซียมสูงสนุกทุกการเรียนรู้ ใหม่แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัดผสมนมและแคลเซียม
ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 Live the Ranger Life.
เจเล่ชิวี่เยลลี่จิบบีบบีบวิตามินซีสูงอร่อยบีบเจเล่ชิวี่เยลลี่
Ford Ranger ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา แบรนด์ไฟโตดิงมีไฟโตนิวเทรียนและวิตามินซีสูง